เหรียญครุฑค่ะครุฑป้านารับซื้อทุกครุฑเลยนะคะขอให้เป็นครุฑนะคะครุฑรัชกาลที่9เหรียญนี้ก็ชำรุดแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน วันนี้ให้ก่อนแต่เที่ยวหน้าไม่ให้แล้ว ค่ะเหรียญครุฑในรัชกาลที่9จะมีด้วยกันทั้งหมด แยกออกไปได้6ชนิด6ชนิดคือเหรียญครุฑบาท17นะคะป้านารับซื้อเหรียญละ20บาทครุฑเฉียงปี20ค่ะรับซื้อเหรียญละ12บาทครุฑเฉียงปี2522เนี่ยค่ะ2522รับซื้อเหรียญละ12บาท จะมีครุฑตรงอีกเหรียญหนึ่งนะคะแต่ไม่มีตัวอย่างมาให้ดูครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20บาท มาครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะครุฑ5บาท9เหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30บาทเป็นเหรียญแท้นะคะไม่แท้ไม่รับแต่ถ้าแบบนี้ชำรุดนะคะชำรุดแบบนี้ไม่รับค่ะ เนี่ยค่ะชำรุดแบบนี้ไม่รับนะคะชำรุดไม่ต้องส่งมา ค่ะ ต่อมาเหรียญครุฑ 10บาท2สี เนี่ยค่ะครุฑธนาคารไทยแห่งแรกรับซื้อเหรียญละ80บาท นะคะครุฑรับซื้อทุกเหรียญทุกเหรียญที่เป็นครุฑนะคะทวนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวป้า ไม่เห็นไม่ถ้าเหรียญ5บาท ครุฑตรง ไม่มีถ้ามีนะคะเดี๋ยวป้าจะเอาตัวอย่างมาให้ดู เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญที่เป็นครุฑค่ะ ครุฑบาท17รับซื้อ20บาท ครุฑ10บาท2สี ครุฑ10บาท2สีรับซื้อ80บาท ครุฑเฉียงรับซื้อ12บาทครุฑตรง รับซื้อครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ20บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะไม่แท้ไม่รับเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ เก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30บาทค่ะนะคะเน้นย้ำเลยนะคะ ไม่แท้ไม่รับค่ะครุฑเก้าเหลี่ยม แล้วสภาพต้องสมบูรณ์นะคะชำรุดแบบนี้ไม่ต้องเอามาไม่ต้องส่งมานะคะเนี่ย เจ้านี้ก็ส่งมาเหรียญค่อนข้างชำรุดอย่างเหรียญเนี้ยจริงๆก็ชำรุดนะคะแต่ถ้าบางคนเขาเล่นเหรียญแปลกเขาอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญแตกลายงาแต่สำหรับป้านานะคะเหรียญแบบนี้มาเป็นเหรียญชำรุดค่ะเพราะป้านาไม่นิยมเล่นเหรียญแปลกเหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายากอะไรเงี้ยป้านาไม่ได้เล่นนะคะไม่นิยมค่ะ ถ้าใครบอกว่าแปลกมาพอมาถึงป้านานะป้านาตีเป็นชำรุดหมด อย่างยกตัวอย่างให้ดูครุฑเนี่ยมีปลอมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเหรียญเนี่ยเหรียญปลอม อันนี้ครุฑเฉียงปี20เห็นไหมคะก็ปลอมเนี่ยดูดิ ปกติเขาจะเป็นสอดไส้ทองแดงใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาไม่ได้สอดไส้ค่ะเขาเคลือบเขาชุบไปเฉย ประมาณว่าเป็นเอาทองแดงมาแล้วก็มาชุบ ถ้าเหรียญจริงของเขานะคือเขาสอดไส้นะคะข้างนอกเขาเป็นแผ่นเลยนะคะไม่ได้ทาไม่ได้ฉาบมาแบบนี้ อันนี้เหมือนแบบฉาบผิวเฉยค่ะเหรียญปลอม มีนะคะมีเมื่อก่อนนะคะไม่ใช่ตอนนี้ สมัยนี้เขาไม่นิยมปลอมเขาใช้วิธีกันอื่นกันเมื่อก่อนเขา ทำเงินปลอมออกมาใช้จ่ายกันค่ะ